เจ้ากรรมนายเวรนะครับ อยู่ดีๆมันก็ต้องมาให้คอยป้อนอาหาร ไอเด็กน้อยป้อนไป ป้อนมันให้อิ่มลูก กาเหว่าลายนะกาเหว่า
ยืนก่อนดิเฮ้ย
ระวังช้อนเข้าปากมันนะลูก ระวังมันกลืนลงไป อิ่มแล้วเริ่มขึ้นสูงเหรอ
เมา ติดคอ
เอาน้ำให้มัน
น้ำไปเติม
นั่นน่ะตักไปถ้วยนั่นแหละ อีกเอาน้ำให้มันอีก ต้องยกขึ้นสูงกว่าตัวมัน
มันกินไปหมดแล้ว
นั่นแหละต้องไม่ใช่จะป้อนน้ำมาต้องยกขึ้นสูงให้นกมันแหงนคอ
รวม
รู้ป่ะ ตักน้ำให้มันกินต้องยกสูงสูง
มันสูง
ให้นกมันยืดคอขึ้นยกขึ้นอีกนั่นแหละลูก ป้อนไปอีกลูก เดี๋ยวมันไม่อิ่ม
กินน้ำก่อนเนี่ย